สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารถตู้เช่นเดิมนะครับ โชเฟอร์เราก็เป็นเจ๊แต๋วนะครับ
สวัสดีครับ
เจ๊แต๋วอาจจะไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นประจำเดือนนะครับ เจ๊แต๋วเป็นประจำเดือนนะครับ ช่วงนี้
บ้านฝางพี่น้องมื้อนี้ อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น
บ้านฝาง แล้วก็อำเภอบ้านฝางพร้อมเด้
อำเภอบ้านฝาง
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น
เราจะถึงภายในอีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงฮอดครับ <coughs> ก็เลยอยากออกกำลังกาย อยากไปหาเตะบอล
ตลกละ
อีหลี
อีก 30 นาที 30 กิโล
อยากไปหาเตะบอลนะ ความรู้สึกนะครับ หลังจากมากับทีมรถตู้นะครับผม นี่ก็ม่วนครับ เจ๊แต๋วเป็นกันเองมากนะครับ ไม่คิดเลยว่าเจ๊แต๋วจะเป็นคนแบบนี้ เจ๊แต๋วเป็นกันเองมากนะครับ เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีครับพ่อพี่น้องครับ
ไปนอนบ้านคิดถึงเหรอวะ
ไปไสเกาะ
นอนบ้านคิดถึง
นอนบ้าน
เป็นเจ้าภาพมื้ออื่น ไอ้คิดถึงแหม
อ๋อ ที่ว่าข้อยลืมหมอนไว้เห็นบ่
อยู่ไส
อยู่หนองคาย
มึงเคยไปเฮียนเพิ่นอยู่เตะ
อ้าว บ่
บ่ฮู้จัก
ต้องเป็นเจ้าภาพมื้ออื่น
บ่
ไปหลาย
เราเคยอยู่สาวน้อย เกี่ยวค่ะ เอาไปหอดก่อน เราเป็นเจ้าภาพนะ
ดูแลน้องๆ อย่างดีนะครับ พี่เปา
ไม่อยากดูแลแล้วเหนื่อย ลาออกจากการเป็นอั่งเปาก่อนนะ
รู้งี้มารถตู้ตั้งแต่แรกดีกว่า
รู้งี้กูไม่ชวนมาด้วยดีกว่า เปลียงทั้งข้าวเปลียงน้ำเปลียงค่าน้ำมันอีก เปลียงทุกอย่างเลยพี่น้อง
รถก็ขับให้
รถก็ขับให้นั่งอีก
บ่มีหยังสุขสบายส่ำนี้อีกแล้ว
เปลืองมากเปลืองตัวด้วย
เป็นหยังคือว่าเปลืองตัว
เปลืองตัวต้องมานั่งขับนี่ไง ไม่ชอบนอนอ่ะ ชอบนั่งขับมากกว่า
อืม
ใครที่ชอบนอนก็นอนตายไปเลยค่ะ
เบาะหลังเลาก็บ่นั่งเดะเลามักนั่งเบาะหน้า
นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ พอเป็นคนที่มาหน้ารถ มามักหลังรถแต่ว่าจะเป็นอีหลีบ่นางเลยหลังรถ
อืม
เราจะเป็นรื้อเบาะออกหมดแล้วไม่ให้ใครนั่งละ
นอนอย่างเดียว
แล้วแต่จะนอนจะอะไรก็แล้วแต่จะรื้อเบาะออกหมดแล้ว
ก็แม่นแล้วเนาะสิไปใส่เบาะวีเนาะ
ไม่ใส่แล้วไม่มีตังค์
เขาขายออกหมดเลยเบาะนั้นน่ะ
หาเงินมา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนตอนนี้
ครบแล้วบ่
ครบ30,000 โลแล้วเนี่ยมื้ออื่น เดี๋ยวกลับจากอำเภอสังคมเนี่ยต้องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันครบแล้ว อีก300อีก200กว่าโลเนี่ย
รถตู้มันเปลี่ยนแพงบ่3,000อยู่บ่
ไม่รู้เหมือนกันเขาคิดค่าแรงนะก็สิบ่แพงดอก
เอาเข้าศูนย์บ่
ใช่
ศูนย์อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นฟรีค่าแรงไง
อืม
เรา เพราะมันออกจากรถตู้จากโชว์รูมเขา
ฟรีค่าแรงแต่ชาร์จค่าอะไหล่ สิบ่
ก็สิประมาณนั้นล่ะ
ส่ำบ่ส่ำเก่าบ่แม่
เอาเฮ็ดให้ไอ้สั่นรถซื้อจากเขาเนาะก็ต้องไปเช็คของเขาตัว
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันก็ดีไปเฮ็ดอยู่ศูนย์
รถมันเข้าศูนย์น่ะ
อย่าสิไปว่าไปเฮ็ดคือจั่งข้อยเดะ บอกให้ บอกไว้จดไว้ซะอย่างดีมันบ่เฮ็ดให้ข้อยพร้อม
รถเธอมันสมควรนอนเนี่ยแล้ว พักผ่อน
อุ๊ยบ่เดะมันยังสู้นำข้อยอยู่เดะน่ะ สู้ดีคือหยังเดะรถข้อย
หาขี่รถบัส
รถบัส บ่ได้
บัสก็บ่มีหม้องนั่งอีก
เต็ม
ถ้าเต็มสู้ก็ไปบ่ได้ดอก
ข้อยไปได้เดะ
ไปได้อยู่แต่สูสิช้าสิทันกินเขาบ่
ทันแนวใด
โอ้ยรถบัสหมอลำเด้อบ่ได้อาบน้ำ เขาเล่นดนตรีกันเบิดทุกวงเลย บ่อาบ
มาอาบน้ำแต่ว่านักดนตรีเขาจะว่ามาอาบน้ำจักฟ้าวไปไส
เลย บ่รู้คือกัน
ฟ้าวจะย้านแต่บ่ได้ไปรถไอ้หยังก็ไอ้ด้นบ่
รถไฟรถบ่
เออเร่งแต่หมู่ว่ามื้อใดไปฮอดแต่ก่อนหมู่พู้น ฟ้าวว่าซั้น จักฟ้าวไปหยัง
อ๋อ มีภารกิจเดะต้องไปเดะ
รถแม่ลำไยคือกันก็เขียวกับหมู่ คือเอาแดนเซอร์
เขียวจะไปซ่า
เขียว
ซ่า
บัดนี้ก็ถืกกะเทยสาปซุมื้อ
ไปแบบซ่า มื้อนั้น
แม่น
ออกจากศรีเมืองใหม่นะพอ ไปฮอดเพชรบูรณ์ตี 2
บัดนี้ข้อเสียของการขึ้นรถบัสพี่น้อง
แอร์เลย
ขยะ ซกมกเน่า แต่ละคนบ่คือกัน
เออ
หมักหมมของ คันบักฟลุ๊คกับบักกดขึ้น กูก็สิว่าคือกันล่ะ หมาออกลูกเรื่องหั้น
เออ
ก็สิเทิงมีผ้าห่ม เทิงหมอน เทิงเสื้อผงเสื้อผ้า น้ำก็สิบ่อาบแหน่
อาบ
บ่อาบเลยค่ะ
อาบ
หน้าก็สิพู้นล่ะ ขวบเก่า บ่ล้างค่ะ ขึ้นรถนอนเฉิด
ครับพอดีแง่ลงมาเนี่ยขึ้นเวทีได้เลย
รถบัส เออ ก็นั่นล่ะ บ่ค่ะ หน้ามึงตอนฮอดเต้ยลาก็บ่รอดแล้ว
ครับบ่
แม่นขึ้น
แต่ตอนออกฉากก็บ่รอดแล้ว
ขึ้นเต้ยลาพี่น้อง หน้าก็บ่ซับ ปากก็บ่เติม หน้ากืดลืดว่ามันหยือว่าซั่น ก็ขึ้นฮ้าน
มันเป็นคนง่ายๆ
ง่ายโพด
ง่ายโพด เป็นหมอลำนะลูก ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านธรรมดา
เหงาก็ช้าง
ให้มันเข้าหากันจังได๋
อ้างว้างก็สิง
คือบ่เหลือเงินเลย
ถูกทิ้งก็ลีโอ
โอ้
พวกนั้นเขาหักที่สาวน้อยนี่ละหลวมมากเลย ไม่เช็คการแต่งหน้า เนี่ยฝากถึงด้วยนะ บางทีก็อยากให้แบบ
ได้แบบ
เช็คการแต่งหน้า ขนตาไม่ติดหัก นี้
เออ
หน้าบ่เต็มปากบ่แดงหัก หักหมอลำพร้อม
เออ
แม่น หมอลำนี่สิหักหลายกว่าหมู่ มาทาปากซีด
ตาย ค่าตัวบ่เหลือ
ถ้าไปอยู่ระเบียบประถมนะ ไม่ได้ บ่หัก หักนี่มันต้องสวยงามนี่พี่น้องหน้าเวที
ความสวยงาม
แม่น
คิดไว้ให้ได้แท้
แม่น อัดคลิป อัดคลิปไม่ได้เจ้าของ
ได้
เอาคำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิดึกด่าหลายคน เดี๋ยวสิเอา EP 2
ฮะ